เรนโงคุคือเสาหลักที่เป็นอัจฉริยะและเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดครับ ตรงนี้ก็มีบอกไว้ในเนื้อเรื่องอย่างชัดเจนเลยครับ อย่างการที่ตัวของเรนโงคุเคียวจูโร่เนี่ยเขาสามารถฝึกปราณเพลิงได้ด้วยการใช้หนังสือเพียงแค่ 3 เล่มเท่านั้น คือพ่อไม่ได้ฝึกให้นะ ตอนเด็กเนี่ยอาจจะฝึกพื้นฐานให้แต่ปราณเพลิงเนี่ยพี่แกฝึกเองครับ ซึ่งปราณเพลิงเนี่ยเป็นหนึ่งในปราณสายหลักและฝึกยากที่สุดในเรื่องแต่เรนโงคุทำได้ ซึ่งเรนโงคุเนี่ยก็มีลูกศิษย์ที่ชื่อว่ามิซึริใช่ไหมครับ มิซึริเนี่ยจะเป็นเสาหลักความรักที่ตัวของเธอเนี่ยไม่สามารถฝึกปราณเพลิงได้เพราะมันยากเกินไป ก็เลยไปฝึกปราณความรักแทน นี่จึงแสดงให้เห็นความโหดของเคียวจูโร่ว่าแม้ไม่มีอาจารย์แต่พี่แกก็สามารถฝึกได้ ในขณะที่มิซึริเนี่ยมีเคียวจูโร่เป็นอาจารย์นะครับแต่ไม่สามารถฝึกได้ นอกจากนั้นจากคำยืนยันของเสาหลักหลายคนนะครับได้บอกว่าจริงๆแล้วเคียวจูโร่เนี่ยมันเป็นอัจฉริยะเลยนะเนื่องจากว่าด้วยนิสัยของเรนโงคุแล้วเนี่ยครับเป็นคนที่ทำอะไรได้รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นด้านการต่อสู้ความว่องไว การเรียนรู้และอีกมากมายค่อนข้างไวทั้งหมดเลยครับและนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุด